โอ้ กำลังฟดทุกคน เบาลิงมาแล้วมื้อนี้นะ ได้ พอน้อยบอกบ่าวเฮ้อน้อย แซ่บบ่ลิง สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยง มื้อนี้มาพบกันตอนเที่ยง หากะขึ้นมาแต่หลกก้าทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะมาดำนาอยู่บ่อนนี้ มาแต่ตอนแลงวานนี้ ตอนแลงวานนี้เฮามาหลกก้า มื้อนี้กะตอนเช้านี้กะหลกก้าทุกคนเอ้ย มาผู้เดียว พ่อละน้อยละบ่ได้มานำกับแม่ละน้อยนะ อยู่โอะกำนั้นทุกคน มื้อนี้นะ โอะกำน้องสาวพ่อละน้อย ละบ่ได้มา น่าจะแม่นตอนแลงพ่อละน้อยมา ถ้าพ่อละน้อยมาคาดไถเฮ้อ พ่อละจะได้ดำ เฮาหลกก้าไว้ สิมาดังไฟเฮ็ดกิน เฮาสิแกงเห็ด เอาเห็ดมาตะเฮินทุกคนเลย เอาเห็ดตาบมา เห็ดตาบตั้งแต่โอะตอนนั้นพุ้นละ เฮาแช่ตู้เย็นไว้ ละน้อยมามื้อนี้เบาลิงกะบ่ได้มานำ เบาขาวกะบ่ได้มานำ เพิ่นอยู่หน้าบ้านหั้น หน้าบ่อนที่เฮาดำนาเมื่อวานนี้ละ หน้าบ่อนนั้นน่ะ ดำกะบ่ทันแล้วทุกคนเอ้ย มืดนำ เบาลิงเบาขาวอะไรอยู่หั้น อยู่เอางัวควายกินน้ำ เสียงฟ้าดังตึ้งตึ้ง เห็ดโปะเฮานึ่ง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวจะล้างก่อน เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย ใส่น้ำปลาแดก แกงกะแกงใส่ซามนี่ทุกคน เฮาบ่มีหม้อ บ่ได้เอาหม้อมาแต่นาตอนนั้น ฮุบไปฮุบมากะยากทุกคนเอ้ย มื้อเช้านี่กะบ่ลุงตุ้งนักมา ทั้งพายน้ำแน่ พายกะต่าติบข้าว เคิงมาแน่ทุกคนเอ้ย เคิงเอามานอนพีมื้อแลงนะ ว่าสินอนพีถ้าแม่น้อยมานะ เคิงอันนี้กะ อันนี้มาเงี้ยวมากินส้ม ต้องไปแกงก่อน เห็ดถุงนึงหลายเติบ กินบ่หมดดอกผู้เดียวทุกคนเลย ถ้าแม่น้อยบ่มานำสิ กินบ่หมดก็ไว้กินมื้อแลงอีมื้อแลงเฮานอนนา แดดเลยมันก็ดีป่ะฮือๆมาฝนนะอย่าลืมแดดอีล่ะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา สงบดีเย็นสบายทุกคนเลย กำลังฟดทุกคน แต่แซ่บบ่แกงเห็ดเฮา สิติดหม้อเลยเสื้อเขาเบอร์ลาย เอ้าหม้อสิว่ำแล้วซุป น้ำน้อยพุ่นละ <laughs> สิว่ำแล้วทุกคน ร่นไปร่นมามันก็เบี้ยว สุกแล้วแกงเห็ดปกเฮา แกงเห็ดตาบ แกงเห็ดแซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้ฮ้อน บ่งสั้นกระโดนเนี่ย ฮ้อนพี่น้อง อ่ะ บ่งยากอยู่ ฮ้อนทุกคน มันเย็นจังเอาเงิน แม่น้อยก็มาแล้วทุกคนเอ้ย แกงเฮ็ดซุปพอดีแม่น้อยเอิ้นไปรัดอายุไปฝากห้วยนี่
หาผมหมด
แม่น้อยหาบเคิงมา
ครับ
อันนี้เอามาตุกเดียวนะเออคันใดติด
เออขนาดฮักสิได้
กล่องแนบๆเสียคันใดกะบอดิ้งหิวน้ำมา แกงเฮ็ดสุกแล้วโอ้ได้พี่ด้วยเดี๋ยวดิ้ง พี่ด้วยนี่นะ
ตัวบาง
ตัวบ้างโอ้บอดิ้งได้บ้างทุกคน
เอาละมึง
ถือกระแดมเพิ่นชื่อนะกกว่าหั่นน่ะบอลิง
เอาพี่ชื่อในเวลาน้อย
หมอไข่
เอามาวงไข่ชื่อ้
โอ นี่ทุกคน บอลิงมาแล้ววันนี้นะได้อาหารดีได้เนาะลิง ตัวบ้าง หมดเท่าแล้วนะ
ก็ไอ้เมมาแต่วัดลงเพจนี้
งามดีหากมันนะ ตับมะฮุ่งก็กินดุอยู่แต่ก็แซ่บอยู่ทุกคน มากินอยู่ แกงหน่อไม้อาหารหลักของ Larnoy กะเบาลิงจี้เลย พี่เดี๋ยวใส่เตะละลิง เข้ากับบ่ทันกินทุกคนล่มฝนมาแล้วหน้ากลับมาซวยเอาซวยมา แห้งอะไร โอ้เบอร์ไม้ขี้เยอะเบอร์ตอง ปิวกุ้มกุ้ม พายุมาแล้ว เป็นฤดูทุกคน ช่วงนี้ฤดูฝนฝนตกเกือบสิทุกมือ เอาเสื้อก็ ฝนตกแล้วพัดนุ้งนะ หนาว
ฝนมาแล้ว
มะม่วงอยู่พีก็มีหาบมาเอาเลยหนักนะ มะม่วงต้นอยู่พีก็มี เอามานึงสาวนี้เห็นมันงาบจะอ่อนปิดเอานะขั้นผายให้มะม่วงก็เป็นโดกเป็นโดกปีนี้หาบมาเอาเลยหนัก มะม่วงต้นอยู่พีก็มี เอามานึงสาวนี้เห็นมันงาบจะอ่อนปิดเอานะขั้นผายให้มะม่วงก็เป็นโดกเป็นโดกปีนี้มะม่วงปีเดือก็เป็นงู
ตอนนี้ก็เป็นเวลาฝนตก
มาจากที่ นี่ ว้าว ฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกแล้ว ตำมาหุ่งอีกแล้ว มาเด้อทุกคนกินข้าวง่ายข้าวเทงน้ำกัน มีตำมะฮุ่งพร้อมแกงเห็ดตาบพร้อม แซ่บๆเลย ฝนตกสังกะสีปาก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  แซ่บยิ่ง พอน้อยเอารถไถมาตำหลัง น้อยๆครับเครื่องยามาก่อน นี่พอกินข้าวเยอะไม่เท่าเลยนะแม่ กินยาบอนแล้วกำ กินเป็ดกินไก่
บอลเฟ่มา
เสาหลิงมาซ่อนบ่ได้ มากันนาลีเด้
สาวลิง
ลูกเงิน มีบ่ลูกเงินเขาอยู่ นี่
เสียงรถอีพอตกตกตกมาเลย ครับ
ตึงตึงตึง เป้งเป้ง
น้ำเด้อ รถไหนเนาะ
เอาลืมมาจอกมาฮะ
เอากินข้าวได้กับโพน้อยว่ามัน วักว่างบกโคเอ้ข้าวกินบกก่อนจะกินค่ะเกะข้าวเงิน โบไปกินมื้อแรกเขากินแล้วแล้วข้าวกิน หมักบางเนาะ แล้วคือจะเป็น คือของสตือผัก กินข้าวยาแล้วก็สิมาแกะมะเงียวกินส้มก่อน สุกอิ่มคักมะเงียวกะเบาดิ้งขึ้นไปหั่นเอา เมื่อเช้านี้ หวานคักเลยทุกคน กินละลาก็ได้แต่เฮาอย่ากินส้มมันหวานอยู่
เอาแกะไปด้วยนะ
กินน้ำกันนี่แหละจะถ้วยเพื่อถ้วยมันพี่เด้อ
บ่ เปียกมาแล้วแม่ แกงจีรางผมมันโหกหักหรือหนังเห็ดนี่ไง
หกหาบพี่เด้อแกะจะถ้วยนี่จังทิ่ม มันสุกอิ่มคักเลยนะเริ่มเป็น เนื้อแบบบ่มๆเลยทุกคน เป็นซ้ำๆมาเร็วมันอิ่มคักเลยนะ ว่าแล้วก็มันเริ่มคุเริ่มร่นแล้ว สะอ่อนกินบ่ไหวบ่ได้ไปขายได้ทุกคนเอ้ยช่วงนี้กะ ทำการดำนา เกลือแป้งโน่น้ำปลาแดะ สวามาเงี้ยวพี่น้อง น้ำลายพี่ดึก น้ำมะเงี้ยวทั้งหมดอันนี้นะ ตั้งเป็นน้ำเป็นโน่นจะเจอมะเงี้ยวนี่นะ แซ่บๆเลยทุกคน หวานเจี๊ยบ บ่ได้กลืนได้ ลุ้นกิน หวานคัก กินเบิดที่จะหายใจบ่ออกหัวละ200เนาะลิง <laughs> เบาลิงเพิ่นก็แกะถ้วยเพิ่นตั้งหากได้ <laughs> เบาลิงเฮ็ดเลย Larnoy นี่ กิน พอตามืดครึ่งนึงทุกคนเลยเฮ้ยเบาลิงกินต่อ ของเบาลิงน่ะมืดถ้วยนึงแหละ แซ่บบ่ลิง พอน้อยหมกบางว่าเฮ้ยน้อยเฝ้าทุกคนเลย พอน้อยเนี่ยมึงเอาขาด แล้วก็เอาปุ๋ยสุกสโลมาบ่ได้ซื้อรถมา แม่น้อยเราไปโกดละไปโลกาท่า น่าจะสุกและหึงเติบละพอแล้วทุกคนแฮมละ หอมสิซอย ไหม้แล้วทางนี้นะ บัดนี้ Larnoy ก็สิไปโลกาอีกก่อนทุกคน เมน้อยเฮ้อน้อยโลกาตานี้เมน้อยเฮาไปโลกตาอยู่ในสวนอยู่ในสวนมันก็มีตาหนึ่งทุกคนเลยกาเฮานะ อยู่ในสวนแม่น้อยมาเฮ็ดตำลังเพราะว่ากาตานี้มันบางแล้วยามมันบ่พอ ลกเสื้อเฮอโน่นมัน กับเฮอน้ำมีสองเฮอเลยก็เลยลกคนละตา แม่น้อยเบาลิงพอละน้อยลกอยู่ในพุ่นอยู่ในพุ่นก็งามเลยทุกคนเอ้ยกานะตานี้ก็งามอยู่แต่ลกยะเพราะว่าบ่มีน้ำ โลกาตานี้กับท่านมัดทุกคน แม่น้อยเอิ้นไปโลกน้ำตานั้น แม่น้อยว่าอย่าโลกคือมันเมิดเฉมืออื่นแล้วอย่าเอาควายมา หาไปโลกน้ำแม่ Larnoy ก่อน กาตานั้นก็บ่ได้หลายดอกซักเสื้อให้
กาตานี่นะซักเสื้อให้ส่วนมันต้นเก่าเฮา มันต้นก็ยังมีอยู่ทุกคนเลยเฮาบ่ก้นบ่หมดมันบ่เป็นโหแล้วบ่ได้ก้นเอา ยังมีอยู่แต่ก็หญ้าก็หลายหลาย กว้างเติบเลยทุกคน คำนี่ล่ะตะเวนมันบังป่ากะสะ ยุงก็หลายเลยทุกคนเลยเพราะมันติดป่าให้เฮานี่ กาก็งามงาม สักซื้อหายงามก็อยู่เหือหน้าอีทุกคนเขียวคัก ผงแบบนี้นะลกสบายมันบ่ได้เป็นตม ลกก็เคาะเอาเคาะเอา
ซักตืมอีทุกคนเอยอยู่กลางหน้าก็มีอยู่กลางหน้าค่ะบ่ได้งามสิโตอยู่ไห้ แม่น้อยมาซักตืมอีอันนี้ยามันบ่พอเด้ออยู่กลางหน้านะ
ไม่ไหวมึงจะลุกไปเจ็ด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 
กล้าคุมเลยนี่นะทุกคนนะลกอะสบาย ปล่อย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  ดีพร้อม อันนี้นะบ่ได้เอารถไถไถนะแม่น้อยเอาซิมจก เอาซิมจกโคโคโคไปแล้วก็ซักซื่อ คักบ่ลิง คักแล้วเนาะหนังไป โอ้ปุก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  คักอะลีโนเขียวคัก เขียวงามคัก กว่าเฮ็ดอยู่กลางหน้าทุกคนเอ้ยเฮ็ดเสื้อไห้นะกานะ ไห้สวนมันเฮาปีนี้น่ะบ่ได้ปลูกมันต้น ปลูกแต่สูตรอยู่เฮือนบุญสวนอยู่พีน่ะบ่ได้ปลูกเพราะว่าหญ้าหลายแม่น้อยยันบ่เพหญ้าก็เลยบ่ได้ปลูกซื่อ อยู่คนหน้ากล้ากลุ่มคือกัน แต่ว่ามันบ่ได้หนาไปเลยทุกคนเดี๋ยวบางไก่กิน ไก่มากิน เฮาบ่ได้มาเฝ้ามาอยู่เป็นบางมื้อบ่ได้มาคุมื้อ มื้อเฮาบ่ได้มามันก็กิน บ่ดิ่งบ่เข้ามาเฝ้าสูงนั่นน่ะ ลกไปลกมากกะมืดละทุกคนค้ำละ ยังบ่แล้ว ได้ใต้โคมจักนี้ ยังวางกับโฮงเซลๆกานี่ละลกง่ายง่ายทุกคนพลอยพลอยพลอยลกกลางคืนกับพ่อลกอยู่กาบ่มีน้ำกาลกง่ายนะ พอตะตองกับคลอยคลอยคลอยอ้อ ไม่ใช่มันผงก็ดีเห็นคักเคาะนะควันกุ้มกุ้มปุกปุกสองบาทควันกุ้มกุ้มกุ้ม แม่นแบบ มันแดดแดดและฝนบ่ได้ตกดินห้าวนะผงคัก
ซักเสื้อไหคัก
อันนี้นะมันยังเป็นดินเป๊ะอยู่ แต่ก็คักอยู่มันบ่มีน้ำ
กาก็งาม
งามมันได้เขียวอู้เขียวอุ่นสิ ฮอดจากมาตะลิงสาวมาตะบ่ลิง
ยุ่งบ่ได้โคกบ่เลง
หลายเลยยุ่งเสอะ
ยุ่งก็หลายพี่ลูก
ยุ่งกลางคืนกลางเว้นก็ยังหลายเลย มันคือป่าทุกคนมันคือป่ากระสะป่ากระสะเข้มหุย ปอดยุ่งหลายแห้งทุกคนยุ่งเนาะแต่ซ่าๆยุ่งออกมาแต่ป่า บ่จักยุ่งบ่จักฮีทและกลางคืนมืดคักละได้อันเอาอันไฟโซลาร์เซลล์พอน้อยเอาไฟโซลาร์เซลล์มาแต่หน้าใต้ ลุกลิง
กินกันแม่ชีวิตแถวหน้า
แสงหิ่งห้อย แมบมับแมบมับ มืดคักแล้วทุกคนเอ้ยได้ใต้ไฟ ใต้โคมแล้ว
เฮ้ยมัน 7 โมงแล้วนะเฮ้ย
กาหากะลกยังบ่แล้ว เคยยาแล้วเลยยังกับบ่หลายไปเลย
มัน7 โมงแล้วนะ
7 โมงแล้วได้2 ทุ่ม2 ทุ่มไก่ครึ่งละ ว่า2 ทุ่มว่าพิษ1 ทุ่ม
เอ้าเขาเอาเฮ้ยมันตายรถต่ำ ติเก้หลาน
ลกไปลกมาก็แล้วแล้วทุกคนเอ้ยลกกาอยู่บนไฮนี่นะ แล้วเรียบร้อย
อ๋ออย่างนั้นเมาเลยมัน
แม่น้อยว่าแม่น้อยสิมัดเดี๋ยวเฮาสิไปก้านก่อนทุกคนไปก้านกับเบาลิง ก้านแนวกินแรงไปก้านแมงวางแต่กะมีอยู่หมกบ้างทุกคนแล้วก็หาอันกินมาตื้มอีถ้ามันสิได้ได้ป้าทุกคนไปเบิ่งน้ำกันว่าเฮาสิหมานบ่ การนางแมงวางแล้วน้อยก็บ่เคยก้านเนาะทุกคน ปีแต่ก่อนก็ไม่ดินแต่เบาลิงก้านบ่ลิงบ่
โอนเฮา